สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ตัวอ้อเองก็มาอยู่กับรถ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 180 แรงม้าเกียร์ 10 สปีดนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการตั้งค่าปลดล็อกประตูยังไงนะคะ ให้เปิดแค่บานคนขับบานเดียวนะคะ คลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้ รถคนเดียวนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วกังวลในเรื่องความปลอดภัยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามันตั้งค่ายังไงนะคะ ไปเลยอันดับแรกนะคะ เราเข้ามาที่หน้าจอ TFT ฝั่งขวามือนะคะ จะเห็นเมนูต่างๆ มากมายที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่เมนูการตั้งค่าตรงนี้นะคะ กดตกลงเข้าไป แล้วเลือกรถยนต์นะคะ กดตกลงเข้าไป เลือกระบบ ล็อกรถนะคะ แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกปลดล็อกด้วยรีโมท กดตกลงเข้าไปนะคะก็จะเห็นว่า จะมีทั้ง2เมนูนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ข้างบนนี่จะเป็นการปลดล็อกครั้งเดียวแล้วเปิดประตูทั้ง4บานนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็คือจะ ปลดล็อกแค่ครั้งเดียวแล้วเปิดแค่ประตูฝั่งคนขับนะคะ นั่นหมายถึงว่าประตูฝั่งคนขับจะเปิดได้ แต่ว่าฝั่งคนนั่งและฝั่งด้านหลังจะล็อก จะเปิดไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เราก็เลือกตรงนี้เลย ประตูฝั่งคนขับนะคะ โอเค แค่นี้ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราปลดล็อกหนึ่งครั้งเนี่ยจะเปิดได้แค่บานคนขับจริงหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าปลดล็อกครั้งเดียวนะคะ รถจะสามารถเปิดได้บานเดียวจริงหรือไม่นะคะ กดปลดล็อกนะคะ ปุ๊บ ดึงประตูค่ะฝั่งคนขับ เปิดได้นะคะ ดึงประตูหลังค่ะ เปิดไม่ได้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าท่านผู้ชมนะคะ จะได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วปลดล็อกรถเนี่ยจะไม่มีคนอื่นแอบแฝงเข้ามาในรถเราได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็อ้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ